รถมาส่งโต๊ะ
ร้านอยู่ไหนครับกูว่าคิดว่าจะมา
ให้พี่อ๋อ
แก ป้ายอุบลไหม
เป็นแค่นะคะ เป็นแค่ของพี่อ๋อเอง
พี่อ๋อทั้งสองตัวเหรอ
เป็นเตียงไม้ยางนะครับเมื่อกี้นะครับ1,500
1,500ก็โอนะไม้ยาง
น่าจะหนักจะแน่นดี แต่ไม่รู้ว่าปลวกจะกินหรือเปล่าอันนี้ก็ รอดู
แล้วเตียงเก่าไปไหนเตียงแม่อำใสเตียงเก่า เตียงเก่าแม่อำใสไปไหนแล้ว
เตียงแม่เอาเข้าข้างใน
อ๋อเอาไว้ข้างในเออใช่ใช่ใช่เห็นหลังบ้านอยู่
ไม่ต้องบอกเรื่องของใครเนาะ
อยู่หลังบ้าน
เตียงเก่าแม่เอาไว้ข้างในผมหา
ยังไม่เฉลยนะคะที่พูดมาทั้งหมด ว่าเป็นของใคร <laughs> เป็นการเดาไปก่อน
ว่าจะเอาก๋วยจั๊บมามอบให้พี่อ๋อ FC เขาสั่งมาให้
ค่ะ สวยเนาะ โอ้จะตากฝนตากแดดทนยังไงเนาะจะปวกไหมไม่ปวกหรอกเพราะมีฝน อ้าว พี่ออยยังไม่เฉลยนะคะยังไม่รู้นะคะที่พูดมาทั้งหมด
จะได้เป็นคลิปต่อ
ที่พูดมาทั้งหมดรอติดตามภาค2นะคะ
ไม่ได้ครับไม่ได้
เดี๋ยวไม่มีภาค2ค่ะ สรุปว่าใครเป็นเจ้าของยังไม่รู้นะคะซื้อมาทำไมก็ยังไม่รู้นะคะ โอเคค่ะคนจ่ายเงินก็คือคุณรัชนีนั่นเองนะคะแต่คนจะใช้ใครจะเป็นใครเนาะ รอลุ้นนะคะ รอลุ้นรอลุ้น โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อน เข้าร่มนะเข้าร่มนะคะเข้าร่ม ฝนมาแล้วพี่อ๋อเรียกเข้าร่มแล้วนะคะไปเราไปเข้าร่มกันค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมด้วยกันค่ะ